สวัสดีครับ ผมเขียดไทยวเลศสาขาอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสวนของพ่อช้างนะครับ บ้าน หนองวัวซอนะพ่อเนาะ
น้องมาซ้อน้องมาซ้อ
หนองวัวซอเนาะเพื่อจะมาติดตามแล้วก็มาถามไถ่พ่อเขานะครับ ว่าใช้ปุ๋ยผลผลิตจะได้เพิ่มขนาดไหนสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพ่อ
ห้วยเขาท่าเลยปุ๋ยอันนี้
อ๋อเขาท่าอยู่ใช่ไหมครับ
เด้อพี่น้องผู้ใดท่านใส่ก็ลองเอาเบิ่งเด้อ
เออ
ปุ๋ยอันนี้ติดต่อได้
เออ
น้ำพญาสร้างนี่ละ
<laughs> อัน
น้ำหนักดีอยู่
นี้กี่มีดนะพ่อนี่ที่มาจกขายนะครับเนี่ย
อันนี้มันโปสองมัน2 เมตรอยู่นี่
นี่2 มีดอันนี้
มันโปสอง
โปสอง โอ้แข็งปุกเลยนะครับ
แข็ง
เป็นไงบ้างครับพ่อที่ว่าได้ ไอ้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไหม
เอาเพิ่มไปดิ
เพิ่มเยอะไหมพ่อ
เพิ่มหัวต้องหันเพิ่ม ประมาณ20 โลอยู่บ่เพิ่มกัน
โอ้เพิ่มขึ้น อันนี้มันกี่ต้นครับพ่อที่ใช้
อันนี้อยู่นี่มันที่ยางมันกรีดแล้วนี่ซุ่ม กรีดอยู่ประมาณ500กว่าต้น
500กว่าต้นแต่เพิ่มเป็นร้อย
เพิ่มอยู่
เพิ่มโอ้นี่ครับนี่ โอ้ มีต้นก้นปลูกกิเลงนั่นเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยแม่นหมดแล้วเดี๋ยวไปเท้าได้อยู่พุ่น
โอ้ อันนี้กี่มีดห้าเหรอ
อันนี้5 มีด
โอ้นี่5 มีดโอ้5
5 มีด
มีด
5 มีด
ดูนะครับนี่โอ้ ขาวลึกเลยครับนี่ มีแต่ต้นละสองโป๊ะสองโป๊ะ
เราไปเบิ่งมันยังเขาอัด อยู่พุ่น
5 มีดนะครับนี่ นุ่งไป โอ้ แล้วเรื่องหน้ายงหน้ายางเป็นไงบ้างครับพ่อ
เอ้า ตามกรีดมาวานไข่เด้อ
หน้ายางก็นิ่ม
แม่นนิ่มอยู่
หน้ายางก็นิ่ม ครับวันนี้ผมเขียดไทยวลิตสาขาอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรก็ขอขอบพระคุณประชามากนะครับครับ
ครับ